สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เกิดขึ้นยาก สวเสรี เชื่อจเด็จหวังดี เสนอตั้งรัฐบาลแห่งชาติ แต่เกิดยาก จ่อหารือ กมธ วุฒิสภา เสรี ชี้เป็นความหวังดีของจเด็จ เสนอตั้งรัฐบาลแห่งชาติ เพื่อแก้ปัญหาความแตกแยก แต่เกิดได้ยากในสภาพปัจจุบัน ต้องดูองค์ประกอบเงื่อนไข เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองห้าหกหก นายเสรี สุวรรณภานนท์ สว กล่าวถึงข้อเสนอของนายจเด็จ อินสว่าง สว ให้มีรัฐบาลแห่งชาติ ในขณะที่ แปด พรรคกำลังตั้งรัฐบาลว่า เป็นความหวังดีที่จะแก้ปัญหาความแตกแยก เพื่อก่อให้เกิดความปรองดอง แต่เชื่อว่ารัฐบาลแห่งชาติเกิดขึ้นได้ยาก เพราะผลการเลือกตั้งออกมาแล้วว่าพรรคไหนได้คะแนนเท่าไหร่ที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้ ฉะนั้นคนกลุ่มนี้จะไม่ยอม และข้อสำคัญใครจะยอมให้ใครเป็นนายก ให้ใครเป็นประธานสภา และต้องไปแยกกระทรวงอีกว่ามาจากพรรคไหนจากใคร ซึ่งปัจจุบันแต่ละพรรคก็มีเป้าหมายของตัวเองที่จะมีอำนาจฝ่ายบริหาร ความหวังดีนี้มันก็ดีในมุมหนึ่ง แต่เกิดขึ้นได้ยากในสภาพปัจจุบัน ถ้าเกิดขึ้นได้ก็ดี แต่ดูองค์ประกอบเงื่อนไขแล้วเป็นไปได้ยาก นายเสรีกล่าว เมื่อถามว่ามองเจตนาของนายจเด็จอย่างไร ข้อที่เสนอมานี้ นายเสรีกล่าวว่ามองว่าเป็นความหวังดี เจตนาดี ที่เห็นปัญหาว่ามีปัญหาเยอะ แต่ละฝ่ายก็ยืนในจุดของตัวเองไว้หมดแล้ว บางพรรคก็สุดโต่ง ไปซ้าย ไปขวา ดังนั้นรัฐบาลแห่งชาติเกิดได้ยากในสถานการณ์ปัจจุบัน เพราะรัฐบาลแห่งชาติเกิดได้ ต้องอยู่ในสถานการณ์ที่แตกแยกรุนแรงหนัก เพื่อป้องกันความรุนแรงที่จะเกิด อาจตั้งเป็นรัฐบาลร่วมกัน เช่นสมัยพลเอกสุจินดาคาประยูรกับพลตรีจำลองศรีเมือง แต่ก็ไม่ใช่รัฐบาลแห่งชาติ แต่ก็แก้เรื่องความขัดแย้งได้ นายเสรีกล่าวด้วยว่าการตั้งรัฐบาลแห่งชาติคือหาทางอื่นไม่ได้แล้ว แต่ตอนนี้ยังมีเส้นทางของตัวเองอยู่เยอะ อย่างไรก็ตามในการประชุมคณะกรรมาธิการ การพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชน วุฒิสภา ซึ่งตนเป็นประธาน จะประชุมในวันที่ หก มิถุนายนนี้ จะนำเรื่องนี้มาพูดคุยกัน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ